เจ้กณชพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญแห่งองค์พระพิคเนศวันวินายกาจตุรทีวันพุทธที่13มีนาคมผู้ศรัทธาสามารถมาสักการะองค์พระพิคเนศปางมหาเศรษฐีปางที่ร่ำรวยที่สุดในโลกองค์ประธานขนาดสูง199เซนเมตรสวดบูชาถวายไฟถวายขนมลาดูโมทกะดารชันศบตาพระองค์สงสนานองค์พระพิคเนธปางมหาเศรษฐีเนื้อทองเหลืองเบื้องหน้า เพื่อความอุดมสมบูรณ์รับพลังจากองค์ลาบาจาราชาองค์จำลององค์ดังจากเมืองมุมบยบรับพรความสำเร็จจากพระองค์ถวายไฟถวายขนมแด่พระองค์ที่พิกเนสวนเทวไาายจังหวัดเชียงใหม่มีของบูชาพร้อมถวายขนมลาดูมทกะทำสดใหม่ถวายแดดพระองค์สะดวกสบาย พร้อมซื้อขนมลาดูมรกะจากร้านเทวาลาดูนำไปสักการะองค์พระพิคเนธที่หิ้งของตนเองก็ได้ขอให้ผู้ศรัทธาแห่งองค์พระพิคเนธทุกท่านบูชาพระองค์ในวันสำคัญอย่างมีความสุขกันอบริปปะมูรีย